สี่ สาม สอง
มันเป็นไปได้ไงครั้งครั้งหนึ่งเราแทบจะเป็นขอทาน แล้วเราได้มีโอกาสมาเป็นผู้ให้ ให้สม่ำเสมอให้ตลอด ให้จนแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลย รู้สึกอยากจะให้อย่างเดียวเรื่อยๆถือว่าเป็นคนมีบุญนะอยู่ดีๆเราไม่ต้องเหมารถเหมาอะไรไปไหนไปแสวงบุญที่ไหน มีคนมาหาเราให้เราได้ทำบุญทำกุศลในแต่ละวัน ถือว่าเป็นคนที่โชคดีมาก เปิดขายแรกๆนี้น่าจะเป็นปีปีห้าสี่แต่ว่ายังไม่ใช่ขนมปังเทวดา ก็เป็นขนมปังรู้สึกว่าจะชื่อขนมปังปังร้อนเอื้ออาทร พูดตามหลักแล้วครอบครัวผมเป็นครอบครัวยากจนเราสัมผัสคำว่ายากจนนี้ มันเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ติดตามตัวไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วไม่รู้แต่แต่พอจำความได้มาก็ถือว่าเป็นคนยากจนเลย เราเลยเข้าใจคำว่ายากจนคำว่าความต้องการคำว่าไม่มีโดนรังแกสารพัดอย่าง พอเรามีจังหวะและโอกาสเราก็อยากจะ หยิบยื่นสิ่งนี้ให้เป็นกำลังใจทั้งแจกขนมปังฟรีทั้งสอนสูตรสอนวิชาการขายตัวเนี้ยให้ฟรี สูตรทุกอย่างอะไรฟรีหมด มีอยู่ช่วงหนึ่งผมหนีหนีโรงเรียนผมเป็นเด็กมีปัญหาชอบหนีโรงเรียนไปนอนอยู่ตามสนามทุ่งศรีเมืองในอำเภอบ้านดุงครั้งหนึ่งหิวข้าวมากจำความได้ มีผู้ชายคนหนึ่งเขาแต่งตัวเป็นน่าจะเป็นมัธยมนี่แหละ เขาเอาข้าวมาให้ผมกินจำได้มีข้าวเหนียวกับแหนม แล้วมีกับข้าวอีกอย่างหนึ่งจำไม่ได้ตัวนั้นแต่จำได้แค่สองอย่าง ความรู้สึกนั้นน่ะ จนถึงตอนนี้ยังยังไม่ลืมเลย ขอบคุณ ขอบคุณที่หยิบยื่นข้าวเหนียวกับแหนมให้ผมกินให้ผมได้มีชีวิตต่อ ก็เลยเข้าใจว่าการที่คนคนหนึ่งหมดแรงหมดกำลังใจแล้วมีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆให้มันเป็นอะไรที่ วิเศษมากครับ คือเราอยากจะให้สังคมรู้จักการเสียสละการให้ใช่ไหมแต่เรามีแต่ต้องการนะเราไม่ยอมทำนะถ้าเราลงมือทำปุ๊บ สิ่งสิ่งที่เราต้องการมันเกิดขึ้นมาแล้วเกิดจากตัวเราเอง แล้วสิ่งที่เราทำนี้ปั๊บส่งต่อให้เขาเขาได้รับสิ่งดีๆเขาก็ต้องส่งต่อสิ่งดีๆไปเอาสักสิบคนส่งต่อคนหนึ่งก็ยังดี เราต้องทำก่อนครับก่อนที่จะให้คนอื่นทำ อนาคตเหรอครับตอนนี้ก็กำลังหาทุนอยู่เพื่อที่จะไปเปิดโรงงานขนมปังที่ต่างจังหวัดอยากจะไปสร้างอาชีพให้คนที่ต่างจังหวัดครับ โดยที่เราไม่ต้องไปขายแพงไม่เอากำไรเกินไป แล้วก็อนาคตอยากจะเป็นเจ้าของโรงทาน อยากจะทำโรงทาน ในวันที่ตัวเองแข็งแรงพอ